ในที่สุดก็ได้มาเฉลยสักทีนะคะ กับคลิปที่ทำไปนะคะว่าให้ทายว่าคำว่า krångligt นี้เป็นคำประเภทใด จาก choice ที่บอกมานะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำที่เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์นั่นเอง มีวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือว่าที่ครูบี้เคยทำคลิปไปว่า ถ้าในภาษาสวีเดนมีคนพูดโดยเริ่มต้นประโยชน์ว่า det är เขาเวลาเขาจะใช้คำ adjective คำ adjective นั้นจะต้องลงท้ายด้วยตัว t เช่นสมมติว่า det är gott, det är tråkigt, det är jobbigt หรือเป็น det är krångligt ประมาณนั้นคำตอบคือ adjective นะคะ ทีนี้ที่ครูบี่บี๋แปลไปบอกว่ามันยากเกินกว่าที่จะเข้าใจจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีคำศัพท์คำอื่นที่เป็น synonym คล้ายๆกันได้ แต่ในกรณีนี้ด้วยความที่มันเป็นประโยคสั้น แล้วเราจะอธิบายให้ชัดเจนเลยมันก็คงจะยากนิดนึง วันนี้เลยมาขอขยายเพิ่มว่าทำไมครูบี้ถึงแปลอย่างนี้นะคะ ซึ่งคำนี้ krångligt เนี่ยอาจจะใช้ได้ในกรณีที่คุณกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคุณเจอเรื่องบางสิ่งบางอย่าง แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันยากเกินกว่าที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ หรือมันดูแล้วมันเข้าใจยากเหลือเกิน เช่นสมมติว่าคุณเปิดคอมพิวเตอร์แล้วในคอมพิวเตอร์ของคุณนั้นน่ะภาษาสวีเดนหมดเลย แล้วคุณยังไม่คล่องภาษาสวีเดน หรือว่าในแต่ละแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันต่างๆ มันจะมีข้อมูลเวลาเราจะหาข้อมูลอะไรเงี้ยบางทีมันหายากว่ามันต้องไปตรงไหนต่อ มันต้องไปตรงไหนต่อ บางทีคนก็จะบ่นว่า det är krångligt, det är krångligt ก็คือเหมือนแบบมันยุ่งยากอ่ะ มันยากเกินกว่าที่จะเข้าใจว่ามันจะทำยังไงต่อเป็น det är krångligt ได้นะคะ ก็หวังว่าหลายคนคงตอบถูกนะคะ ส่วนใครตอบผิดก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi i Sweden เลย ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจครูบี่บี๋ Bibbi i Sweden นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ